ふじさん ภูเขาไฟฟูจิ นิโค นิโก้ มาจิ เมือง เค็ง จังหวัด อาซะ ตอนเช้า ฮิรุ ตอนกลางวัน ตอนบ่าย ยูงาตะ ตอนเย็น บัง ตอนหัวค่ำ ไมอาซะ ทุกเช้า ไมบัง ทุกหัวค่ำ อาซาโกฮัง ข้าวเช้า ฮิรุโกฮัง ข้าวกลางวัน บังโกฮัง ข้าวเย็น โอกิรุ ตื่น เนรุ นอน มิรุ ดู มอง นิวส์ ข่าว ลาจิโอ วิทยุ เทเลบิ โทรทัศน์ ฮายาย เร็ว ไว โอโซย สาย ช้า คางามิ กระจก เขา ใบหน้า 洗う ล้าง お風呂 อ่างอาบน้ำ 入る เข้า シャワー ฝักบัว 浴びる อาบน้ำ 歯 ฟัน 磨く แปรง ขัด 食べる กิน 食べ物 ของกิน スーパー ซุปเปอร์มาร์เก็ต 卵 ไข่ パン ขนมปัง 肉 เนื้อสัตว์ 牛肉 เนื้อวัว 豚肉 เนื้อหมู 鶏肉 เนื้อไก่ 魚 ปลา チョコレート ช็อกโกแลต 野菜 ผัก 果物 ผลไม้ バナナ กล้วย りんご แอปเปิ้ล ライム มะนาว レモン เลมอน เอาใหม่ มิคัง ส้ม โอคาชิ ขนม たくさん มาก ふじさん ภูเขาไฟฟูจิ นิโค นิโก้ มาจิ เมือง เค็ง จังหวัด อาซะ ตอนเช้า ฮิรุ ตอนกลางวัน ตอนบ่าย ยูงาตะ ตอนเย็น บัง ตอนหัวค่ำ ไมอาสะ ทุกเช้า ไมบัง ทุกหัวค่ำ อาซาโกฮัง ข้าวเช้า ฮิรุโกฮัง ข้าวกลางวัน บังโกฮัง ข้าวเย็น โอกิรุ ตื่น เนรุ นอน มิรุ ดู มอง นิวส์ ข่าว ลาจิโอ วิทยุ เทเลบิ โทรทัศน์ ฮายาย เร็ว ไว โอโซย สาย ช้า คางามิ กระจก เขา ใบหน้า 洗う ล้าง โอคุโร อ่างอาบน้ำ ไฮรุ เข้า ชาวา ฝักบัว อาบิรุ อาบน้ำ ฮะ ฟัน มิงาคุ แปรง ขัด ทาเบรุ กิน ทาเบโมโนะ ของกิน ซูปา ซุปเปอร์มาร์เก็ต ทามังโง ไข่ พัง ขนมปัง นิกุ เนื้อสัตว์ กิวนิกุ เนื้อวัว บุตานิกุ เนื้อหมู โทรินิกุ เนื้อไก่ ซากานะ ปลา โชโกเลโตะ ช็อกโกแลต ยาไซ ผัก คุดาโมโนะ ผลไม้ บานานะ กล้วย ลิงโก แอปเปิ้ล ไลมุ มะนาว เลมง เลมอน เอาใหม่ มิคัง ส้ม โอคาชิ ขนม たくさん มาก ふじさん ภูเขาไฟฟูจิ นิโค นิโก้ มาจิ เมือง เค็ง จังหวัด อาซะ ตอนเช้า ฮิรุ ตอนกลางวัน ตอนบ่าย ยูงาตะ ตอนเย็น บัง ตอนหัวค่ำ ไมอาซะ ทุกเช้า ไมบัง ทุกหัวค่ำ อาซาโกฮัง ข้าวเช้า ฮิรุโกฮัง ข้าวกลางวัน บังโกฮัง ข้าวเย็น โอกิรุ ตื่น เนรุ นอน มิรุ ดู มอง นิวส์ ข่าว ลาจิโอ วิทยุ เทเลบิ โทรทัศน์ ฮายาย เร็ว ไว โอโซย สาย ช้า คางามิ กระจก เขา ใบหน้า 洗う ล้าง โอฟุโร อ่างอาบน้ำ ไฮรุ เข้า ชาวา ฝักบัว อาบิรุ อาบน้ำ หะ ฟัน มิงาคุ แปรง ขัด ทาเบรุ กิน ทาเบโมโนะ ของกิน ซูปา ซุปเปอร์มาร์เก็ต ทามังโง ไข่ พัง ขนมปัง นิกุ เนื้อสัตว์ กิวนิกุ เนื้อวัว บุตานิกุ เนื้อหมู โทรินิกุ เนื้อไก่ ซากานะ ปลา โชโกเลโตะ ช็อกโกแลต ยาไซ ผัก คุดาโมโนะ ผลไม้ บานานะ กล้วย ลิงโก แอปเปิ้ล ไลมุ มะนาว เลมอน เลมอน เอาใหม่ มีคัง ส้ม โอคาชิ ขนม たくさん มาก